สวัสดีครับ ฟังเพลงหนุ่มทุ่งกระโจมทองนะครับ หนุ่ม ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจสาว นับปีผ่านไป ไม่มีข่าว จากแม่สาวเมืองเพชรโสภิน หลงคอย เดียวดาย ไม่จดหมายมาบัง ช่าง ใจเห็น สัมพันธ์จากใจ คงไกลสิ้น เมื่อกระถินทุ่งกระโจมทอง ยิน ข่าว ชาว กรุง หอบความรักหมายมุ่ง สู่ใจน้อง แล้วคนทุ่งกระโจม ที่เคยจ้อง ก็คงร้องไห้ไปทุกวัน เหมือนคน รอตาย หลวงพ่อสายช่วยด้วย ช่วยตัวฉัน ขอมาพึ่งบุญ หลวงพ่อปั่น ช่วยให้ฝันลูกมีหน ทาง จบเลยครับนะ อ้าวไปต่ออีกนิดนึงครับยังไม่จบดิ <laughs> นุกกับนะ ใครเคลียร์ บุญ ก่อน ถ้ามี แม่สาวเพชรรักพี่ อย่าหนีร้าง วัดเพรียงทุ่ง กระโจม ไม่ไกลห่าง อยากให้ใจสองบางรวมใจ ขวัญใจ คนจน หน้ามนคนเพชรจะเชื่อใจไหม ภาพนางแม่เอ๋ยที่เคยให้ เก็บเอาไว้หัวนอนทุกคืน คราวนี้จบแน่นอนแล้วครับสวัสดีครับ